โอเค เริ่มแล้วใช่ไหมเหรอ yeah เดือนนี้ผมได้แบบไปเที่ยวเยอะมาก ก็มีปัญหากับวีซ่าใช่ไหม ก็เลยต้องออกประเทศคุยกับหัวหน้าแบบขอโทษนะครับพาสปอร์ตของผมหมดอายุนะครับ ก็เลยต้องออกประเทศแล้วก็กลับโดยใช้แบบพาสปอร์ตของบราซิล หัวหน้าตอบว่าแบบโอเคครับ โอเคลุย จะไปกี่วัน อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งบ้า ก็ unpaid leave นะครับ unpaid leave unpaid leave คือแบบไม่ต้องจ่ายนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าบริษัทจะจ่ายเงินให้ผมไปเที่ยวเรื่อยๆขนาดนั้น แต่ว่าถ้าผมต้องออกประเทศแล้วถ้าผมจะไปที่ที่ผมไม่เคยไป ผมอยากสำรวจนิดหน่อยใช่ไหม I want to see the world มันก็ทำให้ผมคิดเกี่ยวกับงาน บทบาทของงานในสังคม งานมันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ใช่เพราะว่าเราอยากทำปกติใช่ไหมปกติมันเป็นแบบนั้น เราไปหางาน เพราะว่าเราต้องการเงิน เพราะว่าถ้าไม่มีเงินชีวิตลำบาก เคยคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะแบบงานในสังคมแบบ perfect ใช่ไหมอุดมคติ งานมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ช่วยให้เราแบบใช้ชีวิตที่ดีมาก ผมไม่ได้ด่างานของผม ผมชอบงานของผม แต่เคยสงสัยว่าแบบโอ๊ยทำไมไอ้ต้องไปทำงาน ในขณะที่ไออยากไปทำอะไรอื่น ทุกคนเคยคิดอะไรแบบนี้มาก่อน แต่มันไม่ค่อยถ้าอยู่พูดแบบนี้กับคนอื่น เขาน่าจะมองว่าแบบโอ๊ยความคิดแบบนี้มันไม่ผู้ใหญ่ ความคิดเด็กความคิดฝัน งานมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีด้วยคิดว่างานมันช่วยทุกคนแบบเป็นส่วนหนึ่งในสังคม เรื่องนี้มันทำให้ผมนึกถึง Karl Marx ที่เคยบอกว่า the proletariat is alienated from their works แปลว่าแบบเราทำงาน แต่บางทีเราไม่เข้าใจว่าทำไมเราทำงาน เราทำงานเพื่ออะไร แต่ในช่วงนี้ผมมีโอกาสที่จะไปเที่ยว ตอนที่เราไปเที่ยวไปที่ที่เราไม่เคยไปใช่ไหมมันทำให้โลกของเรา มันทำให้ความคิดของเรากว้างขึ้น ตอนที่ไปที่กัมพูชาตกใจมาก เพราะว่ามันเหมือนประเทศไทยในบางเรื่อง แต่สิ่งที่แตกต่างมากคืออิทธิพลของประเทศจีนในกัมพูชามันเยอะมาก ผมไปที่เมืองหลวงเชียงรายพนมเปญใช่ไหม แล้วไปที่เซฮานุกพูดถูกไหมน่าจะไม่ แต่ตอนที่ผมไปเซฮานุกตกใจมากในการเจอแบบนักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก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 เขามากับเพื่อนมากับครอบครัวใหญ่ซีฮานุกมันเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชวนนักท่องเที่ยวจีนมา มันมีแต่อาหารจีน มันมีแต่โรงแรมจีน มันมีคาสิโนด้วย มันมีแบบทุกอย่าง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 มันจีน ไม่มีนักท่องเที่ยวตะวันตกเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่ามันแปลกเนาะ อยู่ก็ไปดังประเทศ แล้วอยู่ก็เอาประเทศของอยู่ไปด้วยทำให้ผมนึกถึงนักท่องเที่ยวตะวันตก ไม่ชอบคำว่าฝรั่งคิดว่ามันเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพ ก็เลยพูดว่านักท่องเที่ยวตะวันตก เราก็มาแล้วมีหลายคนที่คิดว่านักท่องเที่ยวตะวันตกเอาเปรียบประเทศอื่นใช่ไหมมันมี stereotype ของนักท่องเที่ยวตะวันตกที่มาโดยใช้แบบชุดฮาวายเยนเขาแบบนั่งกินเบียร์ที่ go go bar อะไรแบบนั้นที่พัทยาภาพลักษณ์ไม่ค่อยดี ไม่ดีมากเหมือนแบบชาวตะวันตกมาไปหาผู้หญิงที่ขายบริการอะไรแบบนั้นแต่ stereotype ของนักท่องเที่ยวจีนคือแบบเข้ามาเขาเสียงดังเขาแบบไม่สุภาพ ตอนที่อยู่ที่กัมพูชา I ก็รู้สึกแบบนั้นนิดหน่อย I รู้สึกว่าแบบเขาเสียงดังมาก I อยู่ที่โรงแรมที่มีแต่แบบนักท่องเที่ยวจีนเดี๋ยว ผมไม่มีปัญหากับคนจีน คนอินเดีย คนเท็กซัส คนนั้นก็ได้ใช่ไหม ไม่อยากฟังเหมือนว่าผมเกลียดชาติอะไรแบบนั้นไม่ใช่ แต่ตอนที่ผมอยู่ที่กัมพูชารู้สึกเหมือน stereotype ที่คนไทยถือเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีน มันก็ถูกในบางเรื่องแบบนิดหน่อย I ก็เห็นนักท่องเที่ยวคนจีนแบบทะเลาะกับคนขับรถทะเลาะกับทุกคนเหมือนแบบอยากไม่รู้น่าจะเขาคิดว่าแบบเขาไปที่กัมพูชาแล้วทุกอย่างมันเป็นตลาดที่ต้องแบบเจรจรเจรจร
จราจร
อะไรแบบนั้น แล้วน่าจะเป็นวัฒนธรรมจีนด้วยไม่รู้ แต่ก็คิดว่ามันตลกนิดหน่อย สิ่งที่ I ไม่ได้ชอบตอนที่ I ไปเที่ยวที่กัมพูชาคือแบบตอนที่ผมไปที่ Killing Fields มันเป็นสนามที่หลายคนเสียชีวิตจาก เขาเรียกอะไร Khmer Rouge Khmer Rouge ในภาษาไทยคืออะไร มันคือรัฐบาลกัมพูชาในสมัย แล้วในช่วงนั้นหลายคนก็ตายตายแบบเสียชีวิตในรูปแบบรุนแรงมาก แล้ว I จำได้ว่าแบบที่สนามนี้มันมีมัคคุเทศก์จีนที่กำลังพานักท่องเที่ยวจีนไปดู แต่เขากำลังทำเสียงตลกพูดภาษาจีนไม่ได้ ก็เลยผมไม่รู้ว่าเขากำลังพูดอะไร แต่เขากำลังทำท่าทายเหมือนเขากำลังเลียนแบบวิธีการฆ่าวิธีเหยื่อตายแล้วเขากำลังทำเสียงแบบ <laughs> แต่ไม่เคยเห็นนักท่องเที่ยวตะวันตกทำแบบนั้น แต่ว่านักท่องเที่ยวตะวันตกเรารู้จักประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ the Holocaust The Holocaust คือแบบตอนที่ อธิบาย The Holocaust ในช่วงสงครามโลกที่2ฮิตเลอร์พยายามที่จะล้างเผ่าพันธุ์คนยิวทั้งหมดสรุปสั้นๆ ก็เลยประวัติศาสตร์นี้น่าจะทำให้นักท่องเที่ยวตะวันตกที่ไปดู The Killing Fields ที่กัมพูชาแบบน่าจะเกรงใจนิดหน่อย น่าจะรู้สึก น่าจะเคารพทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกเหมือนว่าแบบมัคคุเทศก์คนจีนคนนี้ ไม่ดูเหมือนแบบเขาเคารพประวัติศาสตร์ของกัมพูชา รู้สึกเหมือนแบบ oh my god อยากไปเที่ยวจีนอยากไปเที่ยวจีนมาก ตอนที่ I เป็นเด็กพ่อของ I ก็พูดถึงจีน พ่อของเพื่อนก็พูดถึงจีน ก็เลย I สงสัยว่าแบบโอ้ยประเทศจีนคืออะไรกันแน่ มันเป็นอำนาจใหญ่ในเอเชียที่กำลังจะควบคุมโลกอะไรแบบนั้น แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบความกลัวของคนอเมริกันว่าแบบโอ้ยประเทศของเราน่า จะไม่ได้ประโยชน์จากการแบบผู้ปกครองโลกในอนาคตไม่รู้ น่าจะเป็นความคิดแบบ subconscious อะไรแบบนั้น แต่อยากไปดูประเทศจีนมาก I เคยคิดว่าแบบโอ้ยเรียนภาษาจีนมันคุ้มไหมแล้ว I รู้สึกแบบ เหนื่อยมากกับการเรียนภาษาไอ้ใช้เวลานานมากในการเรียนภาษาไทยแล้วผมยังไม่คล่องยังไม่รู้สึกว่าแบบพร้อมที่จะไปเรียนภาษาอื่นแต่ว่าอยากไปดูจีนนะอยากไปดูว่ามันคืออะไร อ่ะในวันปีใหม่ก็ไปเที่ยวที่เกาะสมุยเกาะพะงันกับแฟนก็แบบไม่อยากไปมันมีแต่นักท่องเที่ยวตอนที่ผมเพิ่งมาที่เมืองไทยผมก็ไปทุกที่ที่นักท่องเที่ยวก็ไปแต่แฟนอยากไปแฟนไม่เคยไปโอเคไปได้ มันสนุกแล้วมันสวยแฟนชอบเล่นน้ำมากมันไม่น่าเบื่อเราก็แบบเล่นทุกที่เราก็ไป ตลกมากตอนที่เราอยู่ที่ชายหาดทุกคนกำลังแบบนั่งชิลๆดื่มแบบเบียร์มีบางคนดื่มเบียร์บางคนดื่มแบบค็อกเทลอะไรแบบนั้นมีบางคนเล่นในน้ำแล้วแบบไอ้กำลังเดินเล่นอยู่กับแฟนใช่ไหมแล้วแฟนก็ ตีไอแบบโอ้ย oh my god เริ่มแตะไอด้วยอะไรนี่แล้วเราก็เริ่มแบบชกกันแบบบนชายหาด That's my girlfriend. Yeah, baby. Yeah. ไอ้กำลังจินตนาการว่าแบบสมมติว่าพ่อกับน้องสาวของไออยู่ที่ชายหาดกับเราเขาน่าจะมองเราแบบมองกันแบบ I think he found what he was looking for. ไม่เขาน่าจะพูดเป็นภาษาโปรตุเกสกันเขาน่าจะพูดว่าแบบ Ele achou né Ele achou né ที่แปลว่าเขาเจอสิ่งที่เขากำลังหาอยู่เนาะ ตอนที่ไอ้เป็นเด็กตอนที่พ่อกำลังกลับจากงานก็รอก็เฝ้ารออยู่แล้วเขาก็มาก็วิ่ง วิ่งวิ่งแล้วก็แบบกระโดดบนพ่อแล้วก็ตีพ่อ แล้วก็ใช้คำว่า puff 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 ก็พูดว่า puff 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 เพราะว่าตอนที่เป็นเด็กไอชอบอ่าน comic ใช่ไหมแล้ว comic ในภาษาโปรตุเกสตอนที่มีการตีกันมีการชกกันเสียงแบบนี้เฮ้ย เสียงแบบนี้เขาเขียนว่า puff ไม่รู้ทำไมแต่มัน puff ก็เลยไอ้ก็แบบตีกับพ่อ puff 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 ไอ้ก็ยังทำแบบนี้กับพ่ออยู่ตอนที่ไอ้เจอพ่อไอ้ก็แบบกระโดดขึ้นมาแล้วไอ้ก็แบบ เขาไม่ไหวเขาอายุ63อยู่แล้ว แต่ก็ยังทำอยู่มันตลกมากไอ้ก็เอาแบบ energy นี้แบบมาเล่นกับแฟน ตอนแรกแฟนก็แบบงงมากเหมือนแบบกำลังตีแฟนอะไรแบบนั้นไม่เล่นแค่เล่นเฉยๆไอ้ก็ชอบแฟนก็ชอบด้วยและแฟนก็บางทีก็ทำแบบนี้กับไอ้มันตลกมากแต่ที่สมุยกับเกาะพะงันก็มีคนต่างชาติเยอะใช่ไหมมันก็ทำให้ผมแบบเปรียบเทียบนักท่องเที่ยวตะวันตกนักท่องเที่ยวจีนมันแตกต่างยังไงไม่รู้นะก็มีหลายแบบมันแล้วแต่อายุเด็กกระโปรงก็อยากปาร์ตี้ที่เกาะพะงันใช่ไหม <laughs> ตอนที่เราไปที่เกาะพะงันก็มีแบบคนที่นอนบนชายหาดที่พักมันแพงมากแพงมากไม่มีที่พักแต่รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจีนที่กัมพูชาก็ทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวก การเป็นนักท่องเที่ยวจีนกับการเป็นนักท่องเที่ยวตะวันตกมันแตกต่างในเรื่องนี้นิดหน่อย ใช่ก็มีนักท่องเที่ยวตะวันตกที่มาแล้วก็แบบอยู่ในโรงแรมแพงๆแบบกินอาหารแพงๆรู้สึกว่านักท่องเที่ยวตะวันตกมีปฏิสัมพันธ์กับคนท้องถิ่นมากกว่านิดหน่อย มีบางคนที่ไม่ได้แคร์เนาะทางนักท่องเที่ยวจีนและนักท่องเที่ยวตะวันตกมีทุกแบบ ไม่รู้นะ มันเป็นแค่สิ่งที่ผมสังเกตมีอะไรอีกที่เกาะสมุยที่เกาะพะงันด้วยเราเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วแฟนไม่ยอมให้ผมขับรถ แต่ก็ดีนะ การนั่งข้างล่างโดยไม่ต้องเป็นคนขับ ก็แบบสมองมันจะแบบเลยไป มันจะมีความคิดเข้ามาแบบตึ๊ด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 มันสบาย I จำได้ว่าแบบ I กำลังจินตนาการว่าแบบเฮ้ย ถ้าสมมติว่า I ไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ แล้วก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสมกับการไปเที่ยวการผจญภัย
การผจญภัย
แล้ว I เอาเสื้อผ้าอาหารเต็นท์แล้วก็ไปที่จีน แล้วก็เดินเดินรอบจีนโอ้ยอยากทำนะ ตอนที่ I เป็นเด็ก I เคยอ่านหนังสือ The Motorcycle Diaries มันเกี่ยวกับเชกวาเวราเชกวาเวราเป็นแบบเขาเป็นคนชิลีไม่อาร์เจนตินาเดี๋ยวต้องเช็ค เคยไปเที่ยวที่อเมริกาลาติน แบบอเมริกาใต้และอเมริกากลาง โดยปั่นจักรยานกับเพื่อน ในสุดท้ายเขาก็เป็นคนปฏิวัติที่คูบากับฟิเดล คาสโตรแต่อันนี้เป็นเรื่องอื่น ยังไงก็แล้วแต่จำได้ว่า I อ่านหนังสือเนี่ยก็แบบอ๋ออยากไปเที่ยวแบบนี้ Yeah, maybe, I don't know. โอเค เบื่อแล้ว บ๊ายบาย.